วันนี้เรามาบริจาคเลือดกันนะคะ ที่หอประชุม
ราดิพัฒน์ใช่แล้ว ตอนนี้เพื่อนบริจาคไปแล้วคนนี้ก็คือ
พูดอะไร บริจาคไปแล้ว
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค
อาการนะคะก็สบายดีเพอบริจาคมาแล้ว5 ครั้งค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยลูกอันนี้จุดแรกใช่ไหมครับจุดแรกที่มาเนาะ
โอ้
ใช่
มาต้องมากรอกเอกสารเดี๋ยวเราจะไปดูว่าจุดต่อไปนะครับวันบริจาคเลือดไปจุดไหนบ้างเชิญครับ
เชิญเลย เก่งได้ทำเป็นพิธีกรมาก
เชิญเลยค่ะ นี่
ครับเข้ามาแล้วไปจุดไหนต่อครับลูก
เข้ามาแล้วเป็นจุดนี้ค่ะ มาวัดความดัน ต่อไปก็เป็นจุดซักประวัติค่ะ
อ๋อเข้ามาเสร็จแล้วก็มาวัดความดันนะครับจุดนี้
วัดความดันแล้วก็ซักประวัติ
ซักประวัตินะครับ
แล้วก็ตรวจค่าเลือด
ใกล้ๆไปใกล้ๆใกล้ๆลูก
เป็นตรวจค่าเลือด
ครับมาซักประวัติแล้วตอนนี้มา
ค่าเลือด
ครับ
ซักใช่ค่ะตรวจเลือด
สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วที่จากโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ ครับจากสภากาชาดไทยบุรีรัมย์นะครับมาตรวจค่าเลือดเสร็จแล้วก็
แล้วก็ไปตรงนี้ค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็นลมค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างผักกาด
เป็นลมแล้วครู
ไหนลูก
เจอแค่นี้อะหนู
กี่ เลือดกี่บริจาคยัง
ยังบริจาคไม่ได้
บริจาคไม่ได้
ร่างกายไม่พร้อม
ร่างกายไม่พร้อมแต่ใจพร้อมใช่ไหมลูก <laughs> โอเค จากนั้นก็
นี่
นะครับมาด้านนี้นะครับ
มารับถุงรับเลือด
มารับ
เอ้ย
ถ้าผ่านเกณฑ์ขั้นตอนตรงนี้แล้วเนาะตรงนี้ ครับจะมาจุดนี้ ครับแล้วมารับถุง
เสร็จแล้วก็ไปรับยาตรงนู้น
ครับครับส่วนตัวนี้จะเป็นโต๊ะรับบริจาคนะครับอวัยวะและดวงตาของสภากาชาดนะครับ ครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก ครับ สภากาชาดไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณครับอ้าวพาไปชมตรงไหนอีกลูก
นี่ค่ะ ระหว่างรอก็มานั่งรอต่อเข้าคิวเจาะเลือดเลยค่ะ
มาเสร็จแล้ว ก็ มานั่งรอเข้าคิวรอเจาะเลือดนะครับเสร็จแล้วก็จะมาที่เลือดนะครับ
เข้าคิวรอเจาะเลือด แล้วก็เลือกเตียงนั่งเจาะเลือดได้เลยค่ะ
ครับ
ถนัดซ้ายขวา
เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง โอ้โหคนเก่งโอ้โห เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ต้องยกเท้าสูงเพราะว่ามีภาวะ
อ้าวคนเก่งคนเก่งนะครับ สุใจเป็นไงบ้างลูก <laughs> เอากี่ซีซี เอา350ใช่ไหม สุใจ เยี่ยมมากเลยครับนี่ เรียบร้อยใช่ไหมลูกนี่บริจาคแล้วกี่ซีซี <laughs> หนึ่งถุง ด้านนี้นะครับ เหรียญของเรากำลังจะเริ่ม เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง กำลังจะเริ่มใช่ไหม กำลังจะเริ่มนะครับ เอาแล้วเธอเป็นไงบ้างเอา
อ๋อผมสบายดีครับ100%ร่างกายผมแข็งแรง
บริจาคแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
อันที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้ว
ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยอ้าวโอ้โหนักศึกษา จันทบุรีนะนี่ ว่าที่คุณครูเป็นไงบ้างลูกบริจาคแล้วใช่ไหม บริจาคแล้วเป็นไงบ้างวันนี้ ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งแรกเลยใช่ไหม โอ้โหนี่ทำบุญทำกุศลใหญ่นะครับบริจาค วันนี้ นะแล้วจะมาดู อ้าวเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอ้นี่โค้ชใหญ่ของเราได้นี่ โค้ชฟุตซอลของภัทรบพิตรนะครับเพิ่งไปล่ารางวัลกว่ารางวัลใหม่ๆวันนี้มาร่วมทำบุญนะครับบริจาค นะครับวันนี้ ครับ
ก็ขอขอบพระคุณคณะอาจารย์และนักเรียนโรงเรียนภัทรบพิตรนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าการบริจาคโลหิตเนี่ยช่วยเหลือคนได้มากมายนะคะในเลือดถุงหนึ่งช่วยเหลือคนได้ไม่ต่ำกว่า3คนนะคะ
ครับ ครับ
การบริจาคโลหิตนี้ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เพราะว่าไขกระดูกมันจะสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมาใหม่นะคะ จะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก่อนบริจาคโลหิตที่สำคัญเลยต้องอายุ 17 ปีขึ้นไป น้ำหนัก 45 กิโลขึ้นไปนะคะ ต้องนอนให้พอไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงนะคะ งดแอลกอฮอล์ 1 วันนะคะ งดสูบบุหรี่ แล้วก็ต้องกินข้าวมาด้วยก่อนบริจาคโลหิตนะคะ งดอาหารมัน ถ้าให้ดีดื่มน้ำสักขวดหนึ่งก่อนครึ่งชั่วโมง เวลาบริจาคโลหิตเลือดจะไม่หนืดนะคะ แล้วจะลดภาวะแทรกซ้อนหลังบริจาคโลหิตนะคะ
ครับผม
และหลังบริจาคโลหิตต้องพักนะคะสัก 10 นาทีก่อนกลับนะคะ
ครับ
ก่อนกลับห้องไปเรียนหนังสือ แล้วเย็นนี้อย่าทำงานหนัก ด้านที่แขนที่เจาะเลือดอย่าไปยกของหนักนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เน้นสำคัญเลยก่อนบริจาคโลหิตต้องกินข้าวมาด้วย งดอาหารมันนะคะเพราะว่าพลาสมาจะใช้ไม่ได้
ครับ
แล้วก็ดื่มน้ำสักขวดหนึ่งก่อนครึ่งชั่วโมงเลือดจะไม่หนืดค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ นอกจากบริจาคโลหิตในวันนี้แล้ว ยังมีการรับแจ้งความจำนงบริจาคดวงตาและอวัยวะนะคะ
ครับ
ซึ่งนักเรียนนะคะก็ให้การ
ครับด้านนี้นะครับ ครับ
ร่วมมืออย่างดีนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ทีมงานมาจาก สภากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อันนี้
ครับ ครับมีสมาชิกมาหลายท่านเลยนะครับในส่วนต่างๆครับ
ใช่
ทางโรงเรียนพัฒนา
มาจากเหล่ากาชาดบุรีรัมย์และก็ โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ
โรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับ
จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็มาวัดความดันนะคะ
สาธารณสุขอำเภอ ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ